cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino ที บี หกหกศูนย์ศูนย์ โมดูลขับ Stepping Motor สิบ โวลต์ถึง สามสิบห้า โวลต์ สาม แอมป์ Stepper Motor Driver Board กันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino ที บี หกหกศูนย์ศูนย์ โมดูลขับมอเตอร์ Stepping Motor สิบ โวลต์ถึง สามสิบห้า โวลต์ สาม แอมป์ Stepper Motor Driver Board นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานรู้ภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับการปรับ dip switch ตัวอย่างการปรับ dip switch นะฮะ ในกรณีที่ผู้ใช้งานใช้อุปกรณ์ แล้วก็ต่อวงจรตามวิดีโอนี้แบบเป๊ะๆ แล้วก็ใช้โค้ดตัวอย่างตามวิดีโอนี้นะฮะ ให้ปรับ dip switch เป็น สาม และ ห้า ให้เป็น off ตามนี้ได้เลยนะครับ สาม และ ห้า ตัวนี้คืออะไร ขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปด้านบน อันนี้น่าจะดูไม่ชัด เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเข้าไปในหน้าสินค้านะครับ โอเค รูปนี้ สาม และ ห้า เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สาม เอส สาม เป็น off เอส สาม เป็น off จะอยู่ในส่วนที่หนึ่งนะตัวนี้จะเป็นในส่วนของพวกสัญญาณควบคุมอะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้แล้วแต่ว่าผู้ใช้งานจะใช้เป็นทั้งหมดนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดทีเดียว อันนี้ สาม เป็น off นะแล้วก็ ห้า เป็น off ห้า เอส ห้า เป็น off ตัวเดียวจะเป็น อ่า หนึ่ง ใช้เป็น หนึ่ง แอมป์ อ่า โอเค มาพูดถึงกันนะครับว่า สอง ตัวนี้คืออะไร สอง ตัวแรก อ่า สอง ตัวนี้นะฮะ ตัวแรกจะเป็นในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรนะ เป็นเหมือนกับวงจรควบคุมของตัว stepping motor นะฮะ ว่าควรจะใช้ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวตัวด้านล่างจะเป็นในส่วนของกระแส กระแสตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้งานจะใช้ตัว step motor กี่แอมป์ ตัวนี้ที่เราใช้เป็น step motor stepper motor หนึ่งจุดห้า แอมป์ นะ แต่ว่าอันนี้เราจำกัดให้มันอยู่ที่ หนึ่ง แอมป์พอนะไม่อยากให้มันใช้เต็มประสิทธิภาพ ถามว่าปรับไปที่ หนึ่งจุดสี่ ได้ไหม ได้ฮะ มันก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยรวม สอง ตัวนี้นะครับ ปรับเพื่อให้มันเข้ากับตัว step motor ของเรานั่นแหละ ถ้าเราปรับกระแสแบบพอใจแล้วแต่ว่า มอเตอร์มันยังมีอาการแปลกๆแบบติดๆขัดๆอยู่บ้าง ให้ผู้ใช้งานลองปรับในส่วนของ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ดูนะฮะจะเป็นในส่วนของ เขาเรียกอะไรเป็นพวกรอบอะไรของมันอย่างเงี้ยเออ บางที บางทีเอ่อเขาเรียกอะไรมันจะไม่ค่อยตรงกันนะฮะเราต้องลองปรับปรับดูอันนี้ ถ้าใช้เป็น Step Motor ตัวนี้ ของผมใช้เป็นเดี๋ยวนะขอดูหน้ามอเตอร์ก่อน หนึ่งจุดห้า แอมป์ อ่าของผมจะใช้เป็นตัวนี้ กระแสมันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์ นะครับ เป็นแบบนี้ก็ลองลองปรับดูนะครับเผื่อไม่ได้ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานเลื่อนหน้าบทความไปด้านล่างนะจนไปถึงข้อที่สี่ ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วนำไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้วขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino ยู เอ็น โอ อาร์ สาม นะเลือกเป็น Arduino ยู เอ็น โอ จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ ก็จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ และ จะเห็นได้ว่าในขณะนี้ตัว Step Motor ตัวโมดูล ก็ยังไม่ทำงานนะ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เปิดสวิตช์ไฟ ยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลยด้วยซ้ำ เนาะทำไมเราถึงทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราลืมอันนี้เราจงใจนะ เหมือนกับในวิดีโอก่อนนี้นะโมดูลอ่าโมดูลอ่าอะไรนะ Step Motor ที่เราได้ทำไว้นะ เราจะยังไม่เริ่มจากการเปิดสวิตช์ตั้งแต่แรก จะให้ดูนะฮะว่าอันนี้เราจ่ายไฟเข้าตัวบอร์ดแล้ว อ่าเข้ามานี่แต่ว่าตัวโมดูลยังไม่ทำงาน ตัวโมดูลจะทำงานก็ต่อเมื่อเราจ่ายไฟเลี้ยง ที่เอาไว้เลี้ยง Step Motor ที่เอาไว้เลี้ยง Step Motor เท่านั้นนะฮะมันถึงจะทำงาน อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นโมดูลสำหรับไฟ ยี่สิบ โวลต์บวกถึง ห้าสิบ โวลต์นะ แต่ว่าถามว่าเราใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกัน นะแต่ว่าถ้าเรื่องความเหมาะสมตามสเปคของเขาเนี่ยมันจะทำไว้รองรับที่ต่ำที่สุดที่ต่ำที่สุดคือ ยี่สิบสี่ โวลต์เอ่อยี่สิบ โวลต์ เนาะแต่ว่าก็ใช้ สิบสอง โวลต์นะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเปิดสวิตช์นะฮะเปิดไปปุ๊บ จะเห็นได้ว่าไฟสถานะติดขึ้นมา ตัว step motor ก็จะทำงานขึ้นมาด้วย ถ้าเขามีอาการติดๆแบบนี้มันแปลว่าไฟไม่พอนะฮะ บางทีอย่างที่บอกไปนะฮะ ตัวโมดูลเขารองรับไฟ ยี่สิบ โวลต์ แต่ว่าเราใช้อุปกรณ์ที่สเปคต่ำกว่า เราใช้เป็นพวก สิบสอง โวลต์เนี่ย มันจะมีอาการติดๆบ้าง นะฮะ วิธีการที่จะให้เขาทำงานได้เราก็ต้องมีการเคาะๆบ้างเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ นะถ้าเขาหยุดหยุดมากอ่ะ เราก็ต้องมีการขยับขยับอันนี้บ้างนะฮะ อันนี้คือในกรณีที่ใช้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์เนาะ อันนี้เราทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ควรจะใช้ไฟ ยี่สิบ โวลต์บวกตามสเปคที่เขาให้มานั่นแหละเนาะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ